จากเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลเมื่อวันเสาร์ที่ 25 เมษายน 2558 ขนาด 7.8 แมกนิจูด สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องชาวเนปาลอย่างหนักหน่วง นานาชาติต่างยื่นมือให้ความช่วยเหลือ ในส่วนขององค์กรชาวอโศกที่เป็นองค์กรทางพุทธศาสนาเล็กๆ นำโดยท่านสมณะพระพุทธจันทเศรษโถหรือท่านจันทร์ ท่านสมณะบินเก้าอิทธิภาโว พี่ปุ๊กทองไทย พี่ธรรมชาติพงโสภา และคุณซัดปานวีระนันทชัยผู้เป็นล่าม ได้ออกเดินทางไปที่ประเทศเนปาล เมื่อวันที่ 30 เมษายน ถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2558 ค่ะ การไปครั้งนี้เป็นการไปแบบคนจน เราเตรียมตัว เตรียมความพร้อมทุกอย่าง เพื่อไม่ให้ไปเป็นภาระแก่พี่น้องผู้ประสบภัย เงินค่าเดินทาง อาหาร และยารักษาโรค ล้วนมาจากการรับบริจาค ก่อนไปก็ต้องจ่ายค่าโหลดของที่น้ำหนักเกินเกือบ 20,000 บาท ท่านจันบอกว่าที่เรายอมจ่ายเพราะน้ำใจมีค่ากว่าน้ำเงิน พอไปถึงเจออาจารย์วิศวะท่านหนึ่งที่เป็นคนไทย ท่านศรัทธาพ่อครูและชาวอโศกมาก พาติดต่อดำเนินการเรื่องต่างๆ และพาลงพื้นที่สำรวจความเสียหายตั้งแต่วันแรกที่ไปถึงค่ะ ชาวเนปาลที่ประสบภัยแทบไม่เหลืออะไรเลย บางคนมุดเข้าไปภายในบ้าน เพื่อไปค้นหาถ้วยชามที่ยังพอใช้ได้อยู่ออกมา นั่นคือสมบัติชิ้นสุดท้ายที่เหลืออยู่จริงๆความศรัทธามีให้เห็นอยู่มาก มีการนำผักผลไม้และเห็ดสดใส่บาตร ในส่วนของการสื่อสาร ได้มิตรไมตรีจากสื่อมวลชนชาวเนปาล ช่อง ABC Television ติดต่อให้สามารถบินถ่ายภาพมุมสูงได้ หาซิม 3G ให้ และให้ใช้อินเทอร์เน็ต ทำให้สามารถส่งภาพและส่งข่าว รายงานสดมาที่สถานีได้ค่ะ เราไม่มีเงินแต่เรามีใจให้กัน ถ่ายภาพมุมสูงได้ เราก็แบ่งกันใช้ และอีกอย่างช่อง ABC Television ของเนปาลก็นำภาพของเราไปออกอากาศด้วยค่ะ เรื่องที่น่าทึ่งคือ สื่อมวลชนท่านนี้ก็เป็นนักมังสวิรัติด้วย และนักศึกษากลุ่มที่นำสิ่งของไปแจกให้กับพี่น้องชาวเนปาลด้วยกันนั้น 70% ก็เป็นนักมังสวิรัติ สรุปการไปเนปาลครั้งนี้ได้ว่า เป็นเพราะเราไปแบบคนจนเราถึงทำได้ ถึงมีเงินมากมายก็ทำไม่ได้แบบนี้ เราไปอย่างเป็นมิตร ไปอย่างเป็นเพื่อนร่วมโลก ไม่ได้ข่าวก็ไม่เป็นไร เราไปเพื่อไปเป็นเพื่อน เพื่อหยิบยื่นน้ำใจให้แก่กันจริงๆ สิ่งที่เราได้คือได้เพื่อนชาวเนปาล เป็นสายสัมพันธ์ที่แนบแน่น เกินกว่าที่ภัยพิบัติใดๆจะมาพังทลายลงได้
Sagar.